สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกุมท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะชาวราศีกุมทุกท่านคะในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หกสิบแปด นี้การงานการเงินความรักและสุขภาพของท่านเป็นยังไงบ้างมารับฟังกันได้เลยนะคะอันดับแรกนะคะชาวราศีกุมเรามาเริ่มต้นที่การงานของท่านก่อนนะคะการงานของชาวราศีกุมในช่วงระยะเวลานี้ท่านเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะการงานของท่านนั้นยังคงถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะเป็นคนที่ พูดจา โน้มน้าวจิตใจคนได้ดีเป็นคนที่พูดจาน่าฟังท่านจะ ใช้หลักการในการใช้คำพูดท่านใดที่เป็น พ่อค้าแม่ขายทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดช่วงนี้วาจาเด่นนะคะ ถ้าท่านกำลังพูดคุยเจรจาผลประโยชน์กับลูกค้าจะประสบความสำเร็จขายของเก่งค่ะช่วงนี้มีดวงได้รับออเดอร์ที่ท่านไม่คิดว่าจะได้เกิดขึ้นด้วยนะคะเป็นช่วงที่ท่าน นั้นโดดเด่นด้านการทำงานเป็นคนที่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็คือผู้ใหญ่ใจดีการงานยังคงเป็นไปในทิศทางที่ดีแต่จะเหนื่อยหน่อยนะคะเพราะว่าเป็นช่วงที่ท่านนั้นจะได้ช่วยเหลือคนอื่นค่อนข้างที่จะ บ่อยพอสมควร จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวจะมีคนเข้ามาเล่าหรือว่าปรึกษาบางสิ่งบางอย่างให้ท่านรับฟังท่านจะเป็นที่พึ่งของคนรอบข้างในวันที่เขานั้นตกทุกข์ได้ยากในวันที่เขาทุกข์อกทุกข์ใจมีปัญหานะคะท่านสังเกตตัวท่านเองดูก็ได้นะช่วงนี้นะคะมีคนนำปัญหามาให้ท่านนั้นช่วยแก้ไขค่อนข้างที่จะบ่อยและบางท่านก็จะได้แก้ไขงานที่คนอื่นทำผิดพลาดการงานของท่านยังคงเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะงานมีปัญหาท่านก็จะแก้ไขได้มีเรื่องอึดอัดใจเกี่ยวกับงานอยู่บ้าง อาจจะเป็นเพราะว่ามีงานเข้ามาเยอะแล้วท่าน งานบางอย่างนะคะท่านมีความรู้สึกว่าทำไมไม่ให้คนอื่นทำบ้างทำไมจะต้องเป็นท่านเท่านั้นนะคะเพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าคนในที่ทำงานจะเล็งมาที่ท่านเป็นพิเศษชาวกรกฎท่านเป็นคนที่แปลกอยู่อย่างหนึ่งนะคะไม่อยากทำงานนะแต่เวลาที่ได้รับผิดชอบอะไรแล้วท่านจะทุ่มเทเต็มที่ส่งผลให้ผลงานออกมาดีผู้หลักผู้ใหญ่ชื่นชมนะคะแต่จะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าต้องรับผิดชอบอะไรที่หลากหลายอย่างในเวลาเดียวกันจะได้ทดลองทำอะไรใหม่ๆจะได้สัมผัสกับเทคโนโลยีเทคโนโลยีใหม่ๆได้เรียนรู้งานใหม่หรือว่าบางท่านอาจจะ ได้ รับข่าวดีบางอย่างเกี่ยวกับงานเกิดขึ้น โดยภาพรวมงานมีปัญหา มีอุปสรรคอยู่บ้าง แต่ท่านจะแก้ไขได้นะคะ แต่สิ่งที่ท่านจะต้องระวังก็คือว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะ อย่าใจดีมากนัก ระวังโดนแทงข้างหลัง ระวังโดนหักหลัง ระวังคนกลั่นแกล้งรังแก การทำงานจะต้องละเอียดรอบคอบและรัดกุม อย่าเพิ่งไปเล่าหรือระบายอะไรให้ใครฟังเด็ดขาด ระวังเขาจะนำความลับไปถูกไปเปิดเผย ระวังผลงานของท่านจะกลายเป็นผลงานของเขา ถ้าท่านระมัดระวังได้ การทำงานของท่านถึงแม้ว่ามีปัญหา แต่ถือว่าท่านรับผิดชอบงานได้ดี ผลงานเด่นผู้หลักผู้ใหญ่ชื่นชมนะคะ งานช่วงนี้ท่านจะต้องละเอียดรอบคอบและรัดกุมนิดนึง อย่าอย่าประมาทการทำงานเด็ดขาดนะคะ ข้อดีก็คือว่าท่านจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ได้รับแรงบันดาลใจใหม่ๆ เกี่ยวกับการทำงานค่ะ งานอ่ะเป็นอันว่า อย่าประมาทการทำงาน นะคะ งานใหม่ๆเข้ามาท่านจัดการได้ ท่านใดที่ทำงานประจำ วางแผนการทำงานให้ดีๆนะคะ ช่วงนี้งานค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร ต่อมาในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของชาว ราศีกรกฎเป็นช่วงที่การเงินหากที่ผ่านมานะคะ การเงินของท่านนั้น ค่อนข้างที่จะมีปัญหา ช่วงนี้ท่านจะหมุนเงินได้คล่องขึ้นนะคะ การเงินถือว่า หมุนเงินได้ หมุนเงินคล่อง บางท่านจะมีรายรับมากกว่าหนึ่งช่องทางด้วย ท่านใดที่รับจ็อบรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำ ช่วงนี้นะคะ งานการเงินของท่านนั้นถือว่ามีเงินหมุนใช้จ่ายคล่องมือพอสมควร บางท่านจะได้นำเงินไป ลงทุนกับช่องทางใหม่ๆด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆ พบมีไอเดียใหม่ๆจากการทำงานหาเงินเพิ่ม นะคะ การเงินถือว่าหมุนเงินได้ แต่ว่าเงินจะเป็นลักษณะเข้ามือซ้ายออกมือขวา ฉะนั้นอย่าได้ประมาทการใช้จ่ายเด็ดขาด เพราะว่าช่วงนี้นะคะ รายจ่ายของท่านค่อนข้างที่จะสูงพอสมควร และให้ระวังการให้คนอื่นกู้ยืมเงิน ไม่เหมาะแก่การให้คนอื่นกู้ยืมเงิน ถ้าท่านนะคะ โดยเฉพาะท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายนะ หรือกำลังตกลงกับลูกค้าเรื่องเงินเงินทองทองช่วงนี้ถ้าจะรับออเดอร์จากลูกค้าท่านจะต้องทำหนังสือสัญญาให้ชัดเจน เก็บค่ามัดจำล่วงหน้าในจำนวนที่เยอะๆ เป็นพ่อค้าแม่ขายต่ออสมมุติถ้าท่านขายน้ำชงต่างๆนะคะ ถ้ามีใครก็ตามเข้ามาออเดอร์น้ำจากท่าน สิบ แก้ว ยี่สิบ แก้ว ให้ท่านเก็บค่ามัดจำอย่างน้อยๆ สิบ แก้วขึ้นไปนะคะ อย่าไว้ใจไม่ต้องกลัวว่าท่านจะขายไม่ได้ ถ้าท่านให้ใจลูกค้ามากจนเกินไป ระวังโดนเทนะคะ ระวังลูกค้าเทออเดอร์ สรุปแล้ว ชงน้ำไว้เก้อโดนลูกค้าหลอกให้ท่านระวังคนหลอกลวงเรื่องเงินเงินทองทองแม้แต่การที่ท่านจะซื้ออะไรก็ตามโดยเฉพาะซื้อสิ่งของผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ท่านจะต้องดูให้ดีๆดูให้แน่ใจนะคะ เพราะว่าท่านมีดวงถูกหลอกถูกโกงโดนเอารัดเอาเปรียบเรื่องเงินเงินทองทองค่าใช้จ่ายหมดเงินไปกับงานการเดินทาง ซื้อสิ่งของเข้าบ้านซื้อของที่อยากได้ถ้าตั้งใจที่จะซื้ออะไรก็ตามท่านจะได้ซื้อนะคะแต่อย่าประมาทในสิ่งที่เตือนก็พอโดยเฉพาะการช่วยเหลือคนอื่นและช่วงนี้นะคะท่านค่อนข้างที่จะใช้จ่ายตามใจตัวเอง ท่านจะต้อง คิดก่อนใช้วางแผนการใช้เงินได้ยิ่งดีอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบ้างได้ไหมไม่เหมาะกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแต่ข้อดีก็คือว่าในวันที่ท่านมีปัญหาท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนใกล้ชิดบางคนยื่นมือเข้ามาช่วยท่านเรื่องเงินเงินทองทองและท่านจะได้รับโอกาสดีๆด้านการเงินนะคะท่านใดที่ตั้งใจเอาไว้ว่าอยากจะขอผ่อนผันหนี้สินหรือว่าอยากจะพูดคุยเรื่องเงินเงินทองทองอยากจะยื่นเอกสารเรื่องเงินเงินทองทองทำได้เลยนะคะจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดถ้าท่านเปิดใจนะคะต้องถามก่อนว่าท่านเปิดใจหรือเปล่าถ้าท่านเปิดใจท่านมีโอกาสได้พบเจอกับรักครั้งใหม่นะคะโอกาสสูงมากนะที่ท่านจะได้เจอกับรักครั้งใหม่ในช่วงระยะเวลานี้ นะคะ ความรักในคนโสดค่อนข้างที่จะสดใสเลยทีเดียวล่ะทีนี้ก็มาที่คนมีคู่แต่งงานแล้วชีวิตคู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะท่านและคู่ครองจะมีโอกาสเดินทางไปนั่นมานี่ด้วยกันแต่ว่าค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือนค่อนข้างที่จะสูงนะคะมันจะมีรายจ่ายใหม่ๆเข้ามาฉะนั้นอย่าได้ประมาทด้านการใช้จ่ายเด็ดขาดและทีนี้ก็มาที่สุขภาพของท่านกันบ้างนะคะสุขภาพของชาวลัคนาและชาวราศีกรกฎในช่วงระยะเวลานี้นะคะหากท่านใดที่ป่วยไข้ไม่สบายอย่าชะล่าใจนะคะพยายามหาหมอนิดนึงนะช่วงนี้และระวังภูมิแพ้ต่างๆที่ท่านเป็นอยู่แต่ไม่เป็นมานานจะกลับมากำเริบอีกครั้งหนึ่งระวังโรคเก่าๆเดิมๆจะกลับมากำเริบนะคะ พยายามดูแลและรักษาสุขภาพให้ดีๆเพราะว่าช่วงนี้ท่านทำงานหนักพักผ่อนน้อยนั่นเองค่ะขออวยพรให้ชาวราศีมีนทุกท่านนะคะเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าขอย้ำนะคะว่าในช่วงระยะเวลานี้การทำงานมีปัญหาอยู่บ้างแต่ท่านจะผ่านพ้นไปได้และไม่เหมาะแก่การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะสวัสดีค่ะ